วิกกี้ ภรรยาเวียร์ ศุกลวัฒน์ปลื้มรับรางวัลเหรียญเงินหลังเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ หนึ่งจุดแปด ปีทำเอาคุณแม่คนสวยวิกกี้พีมนยาก็ปลื้มไม่น้อย เมื่อปีนี้ได้รับรางวัลเหรียญเงิน World Breastfeeding Week สองพันยี่สิบสี่ หรือสัปดาห์นมแม่โลก หลังจากเลี้ยงลูกด้วยน้ำนมแม่มานานถึง หนึ่งจุดแปด ปี โดยล่าสุดเจ้าตัวก็ควงสามีคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์และลูกสาวน้องวิรินมาร่วมรับรางวัลพร้อมเปิดใจว่า ปีนี้มามีอยากให้ป๊าป๊าและน้องวิรินได้มารับรางวัลด้วยกันค่ะ เพราะวิกกี้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่มาถึง หนึ่งจุดแปด ปีได้ ต้องขอบคุณ My Best Support ปีที่แล้วได้เหรียญทองแดง ปีนี้มาเหรียญเงินเลยนะ รุ้นปีหน้าว่าจะได้เหรียญทองไหมนะ ฮ่าฮ่า ชอบการเปรียบเปรย การให้นมแม่กับกีฬาโอลิมปิกของพี่ริซ่า สุขภาพที่แข็งแรงและความสุขของลูกคือดวงใจของแม่ ขอบคุณโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทและโรงพยาบาลเด็กสมิติเวชในการให้ความสำคัญและจัดงานในทุกๆปีให้กับคุณพ่อคุณแม่และเด็กๆนะคะ งานนี้คุณพ่อเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงคุณภรรยาว่ามีของพวกเราเก่งที่สุดครับ ขณะทางคุณแม่ของเวียก็มาคอมเมนต์ด้วยกันว่านมแม่มีประโยชน์คูณสองช่วยให้วิรินสุขภาพแข็งแรง มามีก็สวยหุ่นดีมากๆค่ะลูก และมีแฟนๆเข้ามากดไลค์ชื่นชมความสวยและเก่งของคุณแม่วิกกี้กันเป็นจำนวนมาก